ไปอีกแล้วแล้วกูก็ต้องชุบอีกเนี่ยโอ้โห ไหวไหมเนี่ยโอ้โหติด cooldown 131 วิแล้วนะตอนนี้ติดบ้าคลั่งแล้วนะใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกขอแนะนำร้าน termcodegame บริการเติมเกมมือถือออนไลน์เปิดให้บริการแล้วกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยการันตีจาก Wolf eSports ทางร้านยังรับเติมเกม MobileLegends ด้วยนะครับโปรโมชั่นใหม่ MobileLegends เพชรมากขึ้นจ่ายถูกลงสูงสุดคือ 30% ใช้เพียงแค่ UID และเลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน จากนี้ทางร้านยังมีบริการเติมเกม Free Fire ROV Valorant และเกมอื่นๆอีกมากมาย บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า add ไลน์หา termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโออย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว MobileLegends ทุกท่านเลยครับวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Rafaela ครับผมเป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ผมการันตีเลยนะครับผมหลังจากที่เขาปรับปรุงมาใหม่นะครับผมทำให้ฮีโร่ Rafaela สามารถชุบเพื่อนในทีมได้มันจะโหดขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเรามาลง rank แบบนี้เดี๋ยวไปดูกันเป็นยังไงสำหรับทีมฝั่งเรานะครับผมจะมีเวคครับมี คอสครับมีซีซี่ครับแล้วก็มีอลูกาดโอ้ยตัวหน้าชุบทั้งนั้นเลยนะสำหรับทีมฝั่งเรา มาครับผมเปิดเกมมานะครับผมก็อาจจะยังไม่ได้ติด cooldown นะสำหรับการชุบนะเพื่อนๆแต่ว่าในช่วงต้นเกมจริงๆแล้วไม่ค่อยอยากชุบเร็วสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันน่าจะ cooldown นานแหละสำหรับการชุบ1ครั้งนะครับผมแล้วก็รอ delay ในการชุบอีก1ครั้งเนี่ยคิดว่าน่าจะเกิน100วินะ
天使でも無力と恐怖を感じる時があります。
ช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปชุบนะเพราะว่ามัน cooldown เกิดอยู่ที่ประมาณ 8-9 วิเองนะไม่รู้ว่ามัน
聖なる光を、黎明の地を、永遠に照らしたまえ。
cooldown มันขึ้นอยู่ที่การเกิดของศัตรูหรือเปล่านะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องลองชุบดูก่อนเพื่อนๆจะได้รู้นะครับถ้าในช่วงต้นเกมเราชุบแล้วมัน cooldown แค่ 6-7 วิโอเคแสดงว่ามัน
気軽に罰せられるべき人間は一人も
การชุบของ
いない。
Rafaela เนี่ยมันขึ้นอยู่ที่การชุบของเวลาของคนที่ตุยไปแล้วนะครับ แต่ว่า Rafaela ก็เป็นอีกหนึ่งฮีโร่ที่ดีนะเพื่อนๆ
多くのものを失ってきました。
สามารถ heal แล้วก็เพิ่ม speed ในการเคลื่อนที่ให้กับเพื่อนในทีมได้ครับแล้วก็ยังมี
残されたものを
skill ติด stun อีกชิบหายแล้วกูชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โหแม่งยิงยับยับเลยโอ้โห
大切に守り抜きます。
แม่งเอ้ยกูชุบตัวเองได้ไหมเนี่ย ไปเพื่อนไปเพื่อน <laughs> สงสัยว่าต้องเก็บเอามาชุบตัวเองมากกว่าที่จะชุบคนอื่นนะดูจากทรงเลยนะ
闇を見つめすぎてはなりません。あなたの魂を蝕んでしまいます。
<laughs> แม่งเบาบางซะเหลือเกินนะสำหรับ Rafaela ก็ขอแบบซักเลเวล4ไปอีกนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเลเวล4เนี่ยถ้าเราออกเป็นคิดเขาเรียกว่าอะไรขวดแก้วเขียวได้ขอเรียกเป็นขวดแก้วเขียวแล้วกันถ้าออกเป็นขวดแก้วเขียวได้บวกกับ
多くのものを失ってきました。
emblem ที่เราเอาเข้ามาเนี่ยมันจะฮิวคูณ 2คูณ3นะเพื่อนๆ
残されたものを大切に守り抜きます。
เด้งเลือดทีเต็มเต็มเต็มมานะ
誰の心にも忘れること
ใครเข้าไปบวกวะน่ะเดี๋ยวผมลองชุบมันดีกว่ามั้งเนี่ยมันตุยแล้วไม่เอาดีกว่าชุบดีไหมเดี๋ยวลองชุบดูนะ ไม่เอาดีกว่าผมว่านะ เดี๋ยวรอชุบคอร์สดีกว่าดูทรงแล้วคอร์สน่าจะตุยแล้วเนี่ย เรียบร้อยเอ้ยทำไมมึงไม่ตุยไว้เอิญ ตุยไปตุยไว้ตุยไว้เดี๋ยวจะลองชุบ เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองชุบดูนะเพื่อนๆติด cooldown ประมาณ6วิอ่ะเดี๋ยวเราลองชุบดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ cooldown อยู่ประมาณ6วิ60วิเลยบักคาแสดงว่าไม่เกี่ยวครับผมนะเวลาการตุยของทีมเราจะตุยไปกี่วินาทีนะครับผม cooldown ก็อยู่ที่ประมาณ60วิเดี๋ยวมาดูเรื่อยๆครับว่าถ้าอยู่ในช่วงแบบ cooldown นานๆแบบนี้นะครับผมจะติด cooldown เท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าในช่วงต้นๆมันก็สมเหตุสมผลว่า60วิต่อ1การชุบนะเพื่อนๆเนี่ยครับข้อดีเลยครับผมว่าคือแบบ แล้วมันข้อดีตรงไหนที่ผมแบบว่าไอ้นี่หรือว่าดูเดี๋ยวเห็นไหมฮิวก็แรงนะเพื่อนๆฮิวไม่ได้เบาเลยครับเนี่ยเอา ulti มาสวยครับนี่ครับเรียบร้อยครับ stun ไม่น่ารอดครับดูครับอีกทีเดียวสวยเห็นป่ะคือฮิวก็แรงนะครับผมมี skill stun มี skill slow ครับแล้วยังมี skill ชุบอีกนะฮะ ไม่แบนจะทนไหวเราเพื่อนเราคิดสภาพนะฮะ Rafaela ตัวเดียวเนี่ยครบเครื่องเลยนะมีฮิวมีเพิ่มการเคลื่อนที่มี slow ศัตรูมี stun ศัตรูมีชุบศัตรูความสามารถความโหดของมัน4อย่างครับชุบเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผมดูก่อนเพราะว่ามันจะเกิดเห็นปะเนี่ยถ้าผมชุบไปตะกี้คือฟาวเลยนะเพราะว่ามันจะเกิดอยู่แล้วนะครับต้องรอชุบช่วงหลังๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า เราต้องดูด้วยนะครับผมถ้าเราชุบปุ๊บนะครับผมมันในช่วงต้นเกมอ่ะมันติด cooldown เกิดประมาณ 7-8 วิเองอ่ะชุบไปก็ไม่คุ้มนะครับกับ cooldown ที่เราจะต้องติด delay 60 วินาทีนะครับเนี่ยเดี๋ยวพอหลังจากนาทีที่4ไปแล้วก็อาจจะติด cooldown ประมาณ 20 กว่าวินะสำหรับศัตรูสำหรับทีมฝั่งเราถ้าเกิดมีคนตุยอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเราจะค่อยชุบได้นะเพื่อนๆชุบมันก็ดีอ่ะนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้เติมเกมกันไวนะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งรออีกตั้ง20 วิ10 วิ 20 วินี่ก็มีผลต่อเกมนะอันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะ เราไม่มาเอาเต่ากันหน่อยนะเพื่อนเดี๋ยวผม stun ให้เนี่ยเนี่ยเอามาดิเวก
忘れることのできない
ไอ้บี้ยังไงเนี่ยบี้มึง skill หน่อยบี้เนี่ย skill หนึ่งบี้ไอ้บี้เล่นเวกอะไรครับเนี่ย skill หนึ่งดิบี้ชิบหายกูตุยแล้วมั้งเนี่ย skill ไป skill ไป skill ฮิวให้อยู่อลูกาฟันเนี่ยโอ้โหอลูกาแม่งความรู้สึกช้าตัดเลยครับเพื่อนเอามันเอามันเอามันชูอะไรมึงบ้าบอสี่ตัวแล้วเพื่อนเห็นไหมน่ะเรียบร้อยโอ้โหแม่งก็ยังตุยผมชุบมันก่อน <laughs> โถ่ไอ้บี้มึงก็ยังตุยอีกเนาะเนี่ยเห็นไหมนี่แหละข้อดีของ Rafaela นะเพื่อนๆ คือตุยปุ๊บ ชุบปั๊บ แล้วติด cooldown ตอนเนี้ยเริ่มสูงขึ้นเลยนะจาก60วิตอนนี้กลายไปเป็น90กว่าวิแล้วนะเพื่อนๆคิดว่าถ้าเราชุบอีกครั้งหนึ่งอ่ะ cooldown น่าจะติดเป็น100วิดูทรงแล้วนะ โอ้ติด100วิเห็นไหมถ้าเราติด100วิเนี่ยเราต้องเลือกแล้วเรา เราต้องเลือกตัวชุบแล้วว่าเราจะชุบตัวไหนดี ก็อย่างที่ผมพูดในช่วงต้นเกมผมว่าถ้าเราจะเลือกชุบเราเลือกชุบตัวที่สำคัญสำคัญเว้ยอย่างเช่นสมมุติถ้าคอร์สโหดน่ะสมมุติถ้าไอเอิร์เล่นโหดใช่ไหม เราก็รอชุบแต่คนที่เล่นคอร์สครับหรือว่าบางครั้งถ้าคอร์สไม่ตายเราก็สามารถชุบตัวอื่นได้ แต่ตัวหลักเลยของเราจะชุบแต่คอร์สนะครับเพื่อให้คอร์สมาทำ damage ได้นั่นเองนะครับสมมุติถ้าอลูกาดโหดเราก็จะชุบแต่อลูกาดครับส่วนตัวอื่นก็จะเป็นตัวสำรองนะครับผมสมมุติถ้าอลูกาดไม่ตายเราก็จะชุบตัวอื่นแทนอย่างเงี้ย มันจะต้องเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าการเดินเกมเนี่ยไวแน่ๆครับดูครับ คือแบบ ตุยปุ๊บเกิดปั๊บตุยปุ๊บเกิดปั๊บอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองคิดสภาพนะครับ ผมมันเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถนะครับผมมันเป็นฮีโร่ที่แบบ perfect ทุกอย่างอะถ้าพูดแบบตรงๆนะสำหรับ Rafaela เนี่ย ฮิวดอกละ298นะครับไม่ได้เบานะเพื่อนๆ298เนี่ย น้อยๆครับผมยังทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับผมมีผวาได้นะครับคือจะปิด score kill แต่ก็ปิดไม่ได้แบบเนี้ยเพราะว่า Rafaela มันก็ฮิวช่วยแบบ ได้นิดนึงนะครับถึงมันจะฮิวไม่แรงเหมือนตัวอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็น เอสเตนะครับหรือจะเป็นนู่นนี่นั่นโอ้โหแล้วคอร์สไปอีกแล้วแล้วกูก็ต้องชุบอีกเนี่ยโอ้โห ไหวไหมเนี่ยโอ้โหติด cooldown 131 วิแล้วนะตอนนี้ติดบ้าคลั่งแล้วนะ โอ้โห ติด cooldown 131 วิเลยครับผมน้องๆเนี่ยเวลาชุบนี่ต้องแบบว่าชุบให้แบบ ไอ้นี่เลยแหละนะครับผมเนี่ยพอสมมุติว่าถ้าลูกาดไปเห็นไหมพอเราชุบไปแล้วเนี่ยถ้าเราไม่เลือกชุบอะเนี่ยเราติด cooldown แล้ว111 วินะครับ คือแบบ ยากเลยนะ111 วิเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะ จังหวะ fight จังหวะอะไรมันจะเดินเกมไม่ได้ครับแต่ว่าถ้าเราชุบยิงก็ดีครับเห็นไหมยิงเกิดได้ไวครับแล้วอย่างหนึ่งข้อดีนะครับผมถ้ายิงเกิดได้ไวเนี่ยยิงก็จะมีโอกาสที่จะฟาร์มได้มากขึ้นนะครับผม มี item ได้เร็วขึ้นกว่าทีมฝั่งตรงข้ามแน่ๆ 1,000,000%นะครับเพราะว่าอย่าลืมครับนักยิงฝั่งตรงข้ามตายต้องรออีกไม่รู้กี่วิกว่าจะเกิดใช่ไหมแต่ว่านักยิงเราตายปุ๊บนะเราสามารถชุบชีวิตได้เลยนะครับ ไม่น่ารอดครับช่วยขนาดนี้ก็ไม่น่ารอดแล้วสวยลงไปแล้วทีมผมไม่มีตัวซ้อนแล้วอลูกาดไปไหนครับเข้าโฟยหลังเนี่ยเกนเจอร์เนี่ยเกนเจอร์อลูกาดไออลูกาดเกนเจอร์เนี่ยโดดฝัดมันโดดไม่ต้องไปกลัวสวย ชิ้นแรกชิ้นที่สองของเรานะครับผมก็จะออกเป็นสมุดเวทนะครับตอนนี้เราได้เป็นไอ แก้วเขียวแล้วนะครับเอา ulti ยัดเลยแบบนี้ครับ stun คู่ดูดิโอ้โหโดน ulti ซีซี่เข้าไปอีกครับ อุ้ยแล้วดูเนี่ยคอร์สเปิด ulti ทีครับเห็นไหมนี่ครับฝั่งตรงข้ามนี่ของเกิดไม่ทันทีมนักยิงเราแน่นอนนะครับเพราะว่าทีมเรานี่ถ้านักยิงตุยปุ๊บเราจะชุบขึ้นมาทันทีนะครับ ตอนนี้ก็ติด cooldown อีกแค่37วิเท่านั้นนะครับถือว่า cooldown นานนะเพื่อนๆ
善悪は見極められます。
ผมถึงบอกไงว่าเราต้องเลือกชุบนะฮะตัวไหนที่มันแบบว่ามันสำคัญต่อทีมอ่ะเราก็ชุบให้เขานะครับเพื่อนๆตัวไหนที่มันไม่ได้สำคัญก็เป็นการชุบสำรองนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ลำเอียงชุบนะ
誰の心にも忘れることのできない後悔があるもの。
บวกเลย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  มันน่าจะวิ่งตรงนี้ครับนี่ครับสวยครับ ulti ดักเลยครับอ้าว
光の名において。
wind walk เข้าไปเลยเพื่อนโอ้โหยิงแรงจัดเลยว่ะ
光は
ยิงแรงเกินหรือว่าตัวผมมันบางวะเอามาดิเนี่ยฆ่ามันสวยไม่เหลือแล้วมึงไปไหนแล้วมึงโอ้โหแม่งเปิด
永遠に消えません。
skill ulti เลยวะไอ
多くのもの
เอิร์น
を失ってきました。
แองเจล่าตัวเดียวที่มึงถึงกับเปิด ulti เลยวะ
残されたものを大切に守り抜きます。
เสียดาย ulti ว่ะโอเคครับตอนนี้เราสามารถชุบได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
闇を見つめすぎてはなりません。
ใครตุยเราก็จะชุบนะฮะแต่ถ้าคอสตุยปุ๊บเราจะชุบคอสทันทีนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยไว้ใจอาลูกานะครับอาลูกามันไม่ค่อยกล้าเข้าเท่าไหร่ครับเอาสวยแบบนี้ครับตุยได้แม่จ๋าครับเนี่ยครับโดนเบรกปุ๊บบวกกับราฟาเอล
あなたの魂を蝕んでしまいます。
stun ครับไม่ต้องหนีนะ ติด stun รัวๆครับเดี๋ยวชุบมันหน่อยแล้วกันครับ
ものを失ってきました。
นี่ครับตายอีกแล้วมึงคอสกู เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายนะครับผมนะ
残されたものを大切に守り抜きます。
นี่มึงตายเป็นผักแล้วมึง <laughs> มึงก็ตายเยอะเกิน เฮ้ยชิบหายแล้วไปแล้วถอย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 ไอ้บี้ถอยบี้ถอยบี้ถอยไม่เอาไม่เอามันเยอะไอ้บี้เอาเดี๋ยวบี้บี้เอาไปที่สวยบี้บี้
多くのものを失ってきました。残されたもの、光の名において。
skill สวยเรียบร้อยผมก็ไม่น่ารอดรอบเนี่ยรอบเนี่ยรอบเนี่ยไม่รอดแบบแม่งยี่หายแองเจล่าครับคอสสวยว่ะสวยสวย
永遠。
เนี่ยครับแม่งโกงจัดเลยนะราฟาเอลอ่ะมันเป็นฮีโร่ที่แบบ ผมว่าแบนอ่ะดีที่สุดนะฮะ
誰の心にも
แบนดีที่สุดครับเพราะว่าจากเนี่ยเพื่อนๆเราคิดดูนะครับผมเราเล่นราฟาเอลแล้วเรามี
忘れることのできない後悔があるものです。
fighter ที่เป็นแทงอ่ะเป็นคาโตก็ได้หรือเป็นไฮลอดก็ได้ยืนในเลน
多くのものを失ってきました。
EXP อ่ะ
残されたものを
ผมบอกเลยว่า
大切に守り抜きます。
คุณจะแบบเล่นยากมากๆนะครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะ
気軽に罰せられるべき人間は
คุณจะเล่นยากมากๆครับอันนี้ผมกล้าพูดเลย
一人もいないです。
อย่างที่ผมบอกครับว่า สถานะของราฟาเอลเนี่ย4 ครั้งนะฮะ
誰の心に
slow เพิ่มความเร็วชิบหายแล้วผมก็ตุยแล้วแบบนี้ครับไม่น่ารอดครับนะมัวแต่แพร่มนะ <laughs> ลืมมองหลังนะเพื่อนๆนี่แหละการที่เราไม่ได้มองแผนที่นะครับอะไรมันก็จะเล่นลำบากนิดนึงนะครับต้องมองนิดนึงนะ
誰も自分の生まれを選ぶことはできず、
ช่างมันช่างมันครับผมตอนนี้ซีซี่ตายเดี๋ยวผมโอ้โหชุบไม่ได้ว่ะแม่งอีก41วิว่ะ
定めに逆らうこともできません。
เดี๋ยวรอเราชุบได้เดี๋ยวเราโอ้โห
誰の心にも
พวกมันติด cooldown เกิดแค่ 23วิแต่ว่า cooldown ผมติด41วิ
忘れることのできない後悔があるものです。
งั้นก็ต้องรอชุบรอบหน้านะครับ
多くのものを
ฝั่งตรงข้ามได้หลอดไปครับแล้วแม่งชอบกดยอมแพ้กันทีมเวลาเล่นนะมึงใจมันสู้หน่อยดิวะ
失ってきました。残されたものを大切に守り抜きます。
มันไม่แพ้หรอกเอาแบบตรงๆนะ ไม่น่าแพ้เกมเนี่ย เพราะว่าสกอร์ทีมเรามันยังไม่ได้โดนนำห่างอะไรขนาดนั้นนะครับผมเลเวลเราก็ยังไม่ได้แบบโดนแซงจนแบบเฮ้ยท้อนะครับผมนะ
多くのものを失ってきました。残されたものを大切に守り抜きます。
เลเวลต่างกันแค่ 1-2 เลเวลเราอย่าเพิ่งไปท้อครับแล้วดูเนี่ยมึงวิ่งไปให้เขา kill แบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยมึงเล่นแบบเนี้ยเห็นไหมแล้วมึงจะแบบ
失って残されたものを
มึงท้ออ่ะกูรู้ว่ามึงท้อครับผมอยากจะชุบมันนะแต่ผมไม่เอาดีกว่าชุบมันเดี๋ยวมันก็เดินไปแจกอีกนะครับผมเสีย
大切に守り抜きます。
cooldown ชุบผมฟรีนะ เดี๋ยวรอชุบตัวจำเป็นดีกว่านะครับ ผมจะชุบแต่เพื่อนผมเนี่ยน้องผมไม่ใช่เพื่อนนะครับน้องผมเนี่ย
時の流れを戻すことはできません。
แม่ง กูดำหมันเขี้ยวมึงจริงว่ะนี่ครับอันตีไปก่อนนะครับที่ป่าแล้วมึงตุยอีกแล้วต้องชุบมันอีกแล้วเนี่ย <laughs> แป๊บเดียวเกิดไม่ต้องห่วงมีพี่อยู่รับประกันว่าเกิดตลอดนะ <laughs> ไม่โกงจัดเลยอ่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมนะถ้ามีผมอยู่เนี่ย ตุยปุ๊บเกิดปั๊บตุยปุ๊บเกิดปั๊บนะ ตอนนี้เราได้ของแบบ3ชิ้นเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวต่อไปก็จะออกเป็นปีกโลหิตนะครับก็จะเพิ่มเกราะคุ้มกันให้กับตัวเองด้วยครับแล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตัวเองหน่อยนะ
多くのものを失ってきました。残されたものを大切に守り抜きます。
skill หนึ่งเราก็ต้องมี damage นิดนึงครับนี่ก็ห้าวเหลือเกินครับนี่ stun ไปแล้วครับน่าจะได้ kill อยู่สวยครับซีซี่ เราอย่าเพิ่งไปถอดใจครับผมนะเราบุกไปก่อนสู้ไปก่อนไม่ต้องไปกลัวนะแม่งยิ่ง late ยิ่ง
残されたものを大切に守り抜きます。多くのもの
cooldown นานนะเว้ย
を失ってきました。
ติด cooldown 155 วินาทีครับ
残されたものを
ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับผมยิ่งติด
大切に守り抜きます。
cooldown นานขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจาก
多くのものを失ってきました。
กี่วิอ่ะ60 วิ ขึ้นมาเป็น70 80 90 100ครับ
残されたものを大切に守り抜きます。
110 120 103 104 105ครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น105วิแล้วนะครับ
光の名において。
150วินะครับไม่ใช่105วินะ
誰の心に
อีกหน่อยกูดูทรงแล้วถ้าแม่ง20นาทีบวกแม่งไม่ติด
忘れることのできない
cooldown 200วิเลยวะ
多くのものを
ล้อเลยนะถ้าติด cooldown 200วิเนี่ย
失ってきました。残されたものを
<laughs> เกมพลิกแน่ครับ
大切に守り抜きます。
ผมกล้าพูดเลยเพราะว่าถ้าเรา save ตัว damage หลักๆเราได้ยังไงเกมนี้ก็มีโอกาสชนะสูงครับเพราะว่า damage หลักเราจะสามารถที่จะแบบออกมาทำ
多くのものを失ってきました。
damage ได้เรื่อยๆนะครับถึงต่อให้เขาตุยไปนะครับแต่เขามีความเชื่อใจว่าเราจะต้องชุบเขาแบบเนี้ยเขาก็จะกล้าเล่นนะครับส่วนอลูกาช่างมันนะเพื่อนๆอลูกาช่างมันเอามายืนทำอะไรเพื่อน
大切に守り抜きます。多くのものを
stun ไม่โดนครับเอามานี้ตัวเดียวห้าวห้าวสวย
誰の心に
มันห้าวมากเว้ยมันห้าวมาก
忘れることのできない後悔があるもの。
ฝั่งตรงข้ามมาชูนะครับผมต้องกดชูให้ยาวครับบาดแบะบาดแบะเอาดีเพื่อน
多くのものを失ってきました。
วิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยวิ่งไล่เลยซีซี่วิ่งไล่เลยเพื่อน
残されたものを大切に守り抜きます。
ใจถึงพึ่งได้ผมจะได้ชุบให้คุณไงถ้าคุณใจถึงอ่ะจะผมชุบให้ไม่ต้องห่วง
多くのものを
ตุยไปไม่ต้องห่วงครับ คนชุบอยู่นี่
残されたものを
ดูครับโอ้โห
大切に守り抜きます。
ดูฮะคอร์สเราก็โหดแล้วนะคอร์สนี่ถ้ามีของนี่บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามมีสยองแน่ๆครับยิงปกติก็แรงสัตว์ครับเปิด
多くの失ってきました。
ulti ก็แบบหัวทิ่มหัวตามครับได้เป็นปีกโลหิตแล้วครับผมนี้เกาะคุ้มกันครับไม่ต้องกลัวอะไรนี้ถึกขึ้นทวีคูณครับ
無力
อ้าวเอาลูกาไปก่อนเลยครับผมนะข้างหลังมียาวอ่ะโอ้โหมียาวแม่งยิงรัวเลยว่ะ
を感じる時がありました。心に
โอ้โหยิงรัวแต่ว่า
忘れることのできない後悔があるものです。
เรายังไม่มีชุบว่ะแล้วถ้ามันชอบกดยอมแพ้เนี่ย
多くのものを失ってきました。
แม่งจะกดกันยอมแพ้กันทำไมวะแล้วทีมเรากดถึง 3คนเลยนะโอ้โห
残された
นี่ไงฆ่ามันสวย อย่าไปยอมอันติยัดอีกทีเดียวอีกทีเดียวได้ไหมอีกได้ไหมชิบหายแล้วชูเตะเอาชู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 
ものを失ってきました。
สวยชิบหายแล้วมียามาแบบ
ものを大切に守り抜きます。
เอิ ญอำลาไปก่อนนะเอิญเดี๋ยวพี่ชุบ
多くのものを
ไปแล้ว
失ってきました。
ไปแล้วกูเหลือตัวคนเดียวอ่ะ โอ้
残されたものを
ย22 วิ22 วิเดี๋ยวเราชุบ
大切に守り抜きます。
เดี๋ยวเราชุบยิงนะเพื่อนๆ22 วิมันเหลือกี่วิโอ้มัน cooldown นานอยู่นะเพื่อนๆ
誰の心にも
โอ้เหนื่อยเว้ยเหนื่อยเว้ย
忘れることのできない後悔はあるもの。
เกมนี้เหนื่อยเห็นปะแต่เราไม่แพ้ครับเพื่อนๆเห็นไหม
多くのものを
เราไม่แพ้เรายังยื้อได้ครับเรายังได้อยู่ฮะแค่คอสตัวเดียวเห็นไหม
失ってきました。ものを
แม่งก็
大切に守り抜きます。
4-5 ตัวลุมอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราชุบเลยครับนี่ฮะจะได้ไม่เสียเวลาครับ10
たとえ生死であっても、
วิ15 วิก็มีค่านะเพื่อนๆเห็นไหมเกิดทีมันก็จะได้เกิดพร้อมกันไงเห็นไหมเวลาเวลาอะไรมันก็จะแบบว่าพร้อมเพรียงเว้ย
時の流れを戻すことはできません。
เนี่ยเห็นไหมมันก็สำคัญมากๆนะเห็นเพื่อน
多くのものを失ってきました。
คือการชุบแบบแม่งสำคัญมากๆเลยครับแบนได้แบนครับไม่งั้นรูปแบบเกมแม่งจะเล่นยากเลยนะจากที่เกมแบบเสียเปรียบเสียเปรียบเกมอาจจะพลิกได้เลยนะครับ
残されたものを大切に守り抜きます。誰の心にも
นี่ครับเข้าแล้วซีซี่ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกดยอมแพ้ครับเอาชูก่อนหลังอ่ะชูแม่งเอ้ยอติว่าวเลยเป็นไง
忘れることのできない後悔はあるものです。光の名において。
เรือยังไงต่อครับ
誰の心にも
เอ้ยทำไมรอบนี้ cooldown ไวอย่างวะ cooldown
忘れることのできない後悔はある。
70 กว่าวิเองนะประมาณ80วินะเพื่อนๆ
多くのものを
ติด cooldown ไวมากครับ
失ってきました。
ป่าแล้วกูยังไงดีเพื่อนกูตุยแล้วนะเพื่อนถ้ามึงไม่เข้ามาช่วยเรียบร้อยครับ
残されたものを
กูโดนเตะ2ทีเองนะตุยซะแล้วครับ
私を許し
เหนื่อยใจฮะ
聖なる光を、
ทีมอ่ะนะครับผมคือจะเอาก็เอานะครับผมไม่ต้องกลัวผมอ่ะฮิวให้ตลอดอยู่แล้วนะครับ
黎明の地を永遠に照らしたまえ。
เหลืออีก9วิครับเราสามารถชุบชีวิตได้นะเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมสกอร์ช่วยเหลือเราพุ่งไปเป็น17ไปแล้วนะ
誰の心にも忘れることのできない後悔はあるもの。
แล้วเราก็ได้มา1ป้อมด้วยนะครับเป็นป้อมกลางครับ เนี่ยทีมต้องมาอ5ครับนะต้องอเอาหลอดก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปอ5ครับเพราะว่าถ้าให้ผมแบบดันขึ้นหน้าตัวเดียวเนี่ยนะครับผมไปเสนอหน้าเนี่ยโอ้เรียบร้อยแล้วกูไม่น่ารอดแล้วแบบนี้
誰も自分の道を選ぶことはでき、
ตุยอีกแล้วมั้งเนี่ยโอ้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 สวยสวยแม่งเลยจะตุยแต่ทีมเราไม่มีตัวตามครับเรียบร้อยโอ้โหมิยะ
定めに逆らうことも聖なる光が
แม่งก็ยิงแรงเกินนี่หามิยะเนี่ยแรงจัดเลยนะ
永遠に消えない。世の生死を定めることはできませんが、
บางจัดเลยครับผม Rafaela นะครับโอเคครับทีมเราได้หลอดครับ
善悪が見極められます。
ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับผมทีมเราได้หลอดก็สบายใจนะตอนนี้เราตุยไปถึง5
誰の心にも
kill แล้วนะครับผมช่วยเหลือเราอยู่ที่ 19ครับ
忘れることのできない後悔はあるものです。
คิดว่าน่าจะไม่ได้ MVP หรอกแต่น่าจะได้เหรียญทองนะแต่ว่าคะแนนก็ติด1 ใน 3อ่ะถ้าพูดกันแบบตรงๆนะซีซี่เปิดแล้วทีมไม่มาครับเดี๋ยวผมชุบแม่งเลยเพราะว่ามันจะได้เดินเกมมันได้ครับมาชุบไปเลยครับนี่ครับซีซี่ครับมาเห็นบ้านเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพอชุบปุ๊บเราก็สามารถที่จะเดินเกมได้ต่อเลยครับเพราะว่ามันก็จะเป็น
多くのものを失ってきました。残されたものを
5-5 ใช่ไหมเวลาไฟมันก็จะได้แบบ
誰の心にも
ไม่เสียเปรียบศัตรูครับเนี่ยเอามานี่เนี่ยเอามานี่ฟันโอ้โหแม่งอลูกาดดูเลือดแรงอ่ะมึงสวยฆ่ามัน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 ไม่ต้องกลัว
誰の心にも
โถมไปเพื่อนโถมไปโถมไปกูมีโล่อมตะเว้ยกูได้แทนที่สุดท้ายแล้วไปต่อเลยเพื่อนไปต่อเลยไม่ต้องไปกลัวมันอะไรมึงชูเดี๋ยวรอเดี๋ยวผมรอประกาศชูนะ
誰の心にも
ชูมันจะไปไหนนะไอชูมาแล้วเนี่ยสตันไปเลยเรียบร้อยโอ้ยน่าฆ่าชูก่อนวะ
忘れることの
<laughs> เห็นปะเกมยังไม่จบครับผมอย่าเพิ่งยอมแพ้ เวลามีราฟาเอลเนี่ยโอกาสแม่งชนะ โอกาสพลิกเกมโอกาสชนะเนี่ยสูงมากๆครับ เพราะว่าเนื่องจากทีมเราอ่ะมันจะสามารถเติมเกมกันได้เร็วขึ้นครับ ตายชุบตายชุบตายชุบอยู่อย่างนั้นน่ะไม่โกงได้ไงครับ ผมบอกเลยว่าแบนแบนเถอะนะครับผมนะ ถ้ามีราฟาเอลในทีมผมมั่นใจเลยว่าทีมฝั่งตรงข้ามเล่นยากแน่ๆนะครับผมแม่งเอ้ยกูฝากค่าตัว damage ฝั่งตรงข้ามแล้วมึงชุบมันเฉยอย่างเงี้ยเออมันก็ทำให้แบบฝั่งตรงข้ามเขาแบบหงุดหงิดนะ ผมบอกให้นะ ยังไงก็ถ้าแบนได้แบนเถอะหรือว่าถ้าไม่แบนก็ลองไปเล่นกันดูครับ